แก้มยุ้ยเลย ช่องใต้ค่ะ ไม่เห็นเลย
แก้มยุ้ยเลย
ยืนได้นะคะคุณหมอจะได้เห็น โอ้ตัวโตเหมือนกันนะ สาวนะจ๊ะ
อ่า
โอ้
ผู้หญิงออกแล้ว
เหมือนกันนะเนี่ย
ครับครับ โอ้ยออกแล้ว
โล่งใจมากเลย
อยากหอมด้วยนะ
ฮะ
อยากหอมด้วย
จ้ะจ้ะ ถ่ายหน้า นู่นไปนู่นแล้ว
คุณแม่อย่ากำมือน้ำเกลือไม่ไหลวางลงระยะเออ
อ่ะอย่าเก่งอย่าเก่ง
แน่นท้อง
วางแขนลงเลยไม่ต้องเกร็งนะจ๊ะ
จุกจุก
โอเค
อ้วนตับเลย
แก้มยุ้ยเลยนะ แก้มยุ้ยเลย
อ๋อ
อย่าเก่ง
มันจุกจุก
อืม
อืมมันจุกงี้แหละ
นิดหนึ่งเดี๋ยวดูน้องแล้วเดี๋ยวให้ดูน้องเดี๋ยวให้ยานอนหลับนะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอหมอเด็กดูแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวก็โล่งแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่ดูน้องนะจ๊ะอ่าลองไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็งเออ
นี่กำ กำฝั่งนี้ฝั่งนู้นอย่าไปเก่ง
มันจุกมากเลยตอนดันออกมา หายใจไม่ออก
ตอนนี้หายใจโล่งไหม
ก็นิดนึง
<laughs>
รู้สึกเหนื่อยๆเลย
เออ
โอ้
คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะแค่นี้แหละไม่เจ็บเลยเลยนะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะ
อืม เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ไม่ต้องกังวล แป๊บเดียว เดี๋ยวได้ดูน้องแล้วได้ดูลูกแล้ว
ครบใช่ไหม
หืม
ครบใช่ไหม
<laughs> ตัว ตัวอ้วนมากเลย
แก้มยุ้ยเลย
<laughs>
ออกเริ่มขึ้น
เดี๋ยวก็เย็บแล้ว จะเย็บแล้ว
มันอึดอัด ครบใช่ไหม
หืม
ครบ ครบใช่ไหม
เออ
ก็คันคอ
หืม
มองไปตัวเองเห็นแผลไหม
ก็เห็น
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัว มันไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิด ตัวเล็กอ้วนมาก
มากเลยอะ
อ้วนอะ
ถึงสามโลไหม
น่าจะถึง
น่าจะถึงนะ
น่าจะถึงอะสามโล
แต่ครบใช่ไหม
ฮะ
ครบไหม
ครบครบ ร้องไง
อ๋อ
ไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวก็เย็บแล้ว
กระตุกอะ
อย่าเกร็งอย่าเกร็ง หายหายใจลึกๆ
ถ่ายตอนเขาทำไหม
ถ่ายตอนออกมา ร้องใหญ่เลย
ได้ยินเสียงร้องก็ดีใจอะ
<laughs> ร้อง อยากเดินไปดูอะ
ได้ไปดูเลยไปไปดูตอนเขาทำอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ทำแผลเสร็จก่อน
กลัวเหมือนกันเลย
เป็นกำลังใจให้ก่อน เดี๋ยวให้หมอทำความสะอาดตัวเล็กก่อน
ไม่ลึกใช่ไหม
หืม
แผลไม่ลึกใช่ไหม
ไม่ลึก
อาบน้ำอยู่เหรอ
ฮะ
อาบน้ำอยู่เหรอร้องใหญ่
ล้างใหญ่
ถึงครึ่งชั่วโมงวะเนี่ย
ไม่ถึง สิบนาที ไม่ถึง
เขากลัว
กลัวหรอก แต่เขาก็ทำเนี่ยทำแผลทำอะไรเสร็จใช่ป่ะ เขาทำความสะอาดแล้วนอนพักแล้ว
ป้าอยู่ไหนอ่ะ
หืม
ป้าอยู่ไหน
นี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวอุ้มตัวเล็กออกไปเดี๋ยวป๊าก็อยู่
ป้ากับแม่อยู่ไหน
นั่งอยู่ข้างนอก
ห้องเดิมเหรอ
ฮะ
รออยู่ห้องเดิมเหรอ
ใช่ โอ้ยทำละ
ขาวไหม
ฮะ
ขาวไหม
ขาว
มีไขมันบ้างไหม
ตัวเนียนเลยอ่ะ
ยิ้มยิ้มแดงเฉย
เห็นเท้าแล้ว
อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอวิภาเป็นคุณหมอเด็กนะคะหมอตรวจน้องเบื้องต้นก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะแต่เดี๋ยวต้องพาไปชั่งน้ำหนักนะคะไปดูแลเรื่องการหายใจนะแล้วก็ไปดูแลเรื่องการดูดนมอีกทีที่เนอร์เซอรี่เดี๋ยวคุณหมอให้คุณแม่ดูน้องก่อนแล้วเดี๋ยวให้คุณพ่อตามไปคุณแม่ก็ตามไปทีหลัง
ไม่ผิดปกติเลยใช่ไหมคะ
ตรวจเบื้องต้นภายนอกยังอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ว่าเด็กเล็กๆในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกก็ต้องสังเกตเรื่องการหายใจกับการดูดนมอีกทีหนึ่งด้วยอะจ้ะ
เออหอละ มาแล้ว <laughs>
ลูกสาวนะคะคุณแม่
มาแล้ว
ป้ายข้อเท้าติดให้แล้วเนาะ อนันต์ชนกใช่ไหม
วานาค่ะ วานาชนก
อ๋อวันนะ วอแหวนเนาะ อ่าดีมากจ้ำม่ำเลยพี่ปาเป็นยาป้ายตาฆ่าเชื้อนะ อ่าหอมแก้มหน่อย
ไขมันเยอะไหมคะ
มีนิดหน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวไปเช็ดตัวชั่งน้ำหนักนะ เดี๋ยวคุณพ่อออกไปรอที่ห้องเดิม
ครับ ครับครับ
ยัง
ลองนอกนะ
อยู่ห้องสอง
มาแล้ว มาแล้
มา แล้ว
ว
โอ้แก้มยุ้ยเลย
เออจ้ำม่ำ
มาแล้วครับ
ญาติรอดูปะ
ครับ
ห้องญาติใช่ไหม
ครับผม
อยู่อยู่ตรงห้องข้างหน้าใช่ไหมอ่าไปเรียกมาไว้รอเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง
ครับ เรียกเลยใช่ไหมครับ